หลวงปู่สา สาสนปวโร ท่านพระครูพิทักษ์วิหารกิจ แห่งวัดราชนัดดารามวรวิหาร แขวงบวรนิเวศ เขตพระนครกรุงเทพ ผู้เป็นลูกศิษย์ท่านพระอาจารย์เสากันตะสีโล อัตโนประวัติของท่าน พระครูพิทักษ์วิหารกิจ นามเดิมท่านชื่อสา สกุลวงศรีรักษา นามฉายาศาสนปวโร ท่านเกิดเมื่อวันอังคารแรม 13 ค่ำเดือน 6 ปีขาน ตรงกับวันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2445 ณ บ้านเชียงแหว ตำบลเชียงแหว อำเภอกุมภาวาปี จังหวัดอุดรธานี โยมบิดาชื่อนายลา โยมมารดาชื่อนางอ่อน ท่านมีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน 12 คน โดยที่ตัวท่านนั้นเป็นบุตรคนโต เมื่อปฐมวัยอายุนับได้ 8 ปี บิดามารดาได้พาไปฝากเรียนหนังสือกับท่านพระอาจารย์สาเคนที่วัดสมศรีสะอาด เพื่อรับใช้และศึกษาเล่าเรียนหนังสือไทย ท่านได้เข้าเรียนในโรงเรียนที่วัดสมศรีสะอาด โดยมีพระอาจารย์สาเคนและพระอาจารย์เหมือน และพระภิกษุอีก2 รูปเป็นอาจารย์สอน เข้าเรียนได้ 3 ปีจนอ่านออกเขียนได้ ครั้นพออายุได้ 11 ปี ก็ได้ลาอาจารย์ทั้งสองออกไปช่วยบิดามารดาทำนาจนอายุได้ 13 ปี ท่านได้เดินทางไปเยี่ยมญาติ ซึ่งอยู่ที่บ้านดอนกอ ตำบลศรีเชียงใหม่ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย พักอยู่ที่บ้านญาติได้1 ปี ก็กลับมาอยู่ที่บ้านเดิมคือบ้านเชียงแหว เมื่อกลับมาอยู่บ้าน ก็ได้ทราบข่าวว่ามีพระอาจารย์2 รูปจะไปธุดงค์ ท่านจึงได้ไปมอบตัวเป็นศิษย์เพื่อติดตามไปธุดงค์ด้วย พระอาจารย์ทั้งสองรูปนั้นคือพระอาจารย์วันวัดทุ่งสว่างบ้านเชียงแหว อีกรูปหนึ่งคือพระอาจารย์ภูคำตาจำพรรษาอยู่ที่วัดทุ่งสว่างเช่นกัน ท่านจะธุดงค์ไปปฏิบัติธรรมที่ประเทศลาว เมื่อได้ฝากตัวเป็นศิษย์แล้วท่านพระอาจารย์ทั้งสองก็ตกลงให้ร่วมเดินทางไปด้วย ก่อนออกเดินทางท่านพระอาจารย์วันได้สอนธรรมวิชากรรมฐานเบื้องต้นให้ ความว่านะโมพุทธังอิติ ให้มอบกายถวายตัวแก่พระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ เมื่อเรียนและท่องจำขึ้นใจได้แล้ว พระอาจารย์ก็พาออกเดินทางจากบ้านเชียงแหว มุ่งหน้าสู่บ้านศรีเชียงใหม่ทันที ระยะทางระหว่างบ้านเชียงแหวกับบ้านศรีเชียงใหม่นั้น ใช้เวลาเดินด้วยเท้าประมาณ3 วัน 3 คืน เมื่อเดินทางไปถึงฝั่งแม่น้ำโขง ก็เช่าเรือข้ามฝั่งไปยังประเทศลาว และไปพักอยู่ที่บ้านโยมของท่านอาจารย์ โยมเจ้าของบ้านนั้นสนิทสนมกับอาจารย์ทั้งสองเป็นอย่างดี ชื่อเท่าขาวอายุประมาณ 60 ปี ขณะที่พักอยู่บ้านเท่าขาวนั้นท่านได้พาไปเที่ยวชมและนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายแห่งในนครเวียงจันทร์ วันหนึ่งได้มีเท่าห้อยเป็นคนเมืองแมดเมืองกาสีแต่มาได้ผู้หญิงที่บ้านดอนก่อเป็นภรรยามหาอาจารย์ทั้งสองเพื่อจะพาไปเมืองแมดเมืองกาสีระยะเวลาในการเดินทางไปยังเมืองแมดเมืองกาสีนั้นต้องใช้เวลาเดินทาง8 วันจึงจะถึง เมื่อตกลงกันว่าจะไปแล้วท่านอาจารย์ก็ได้พาท่านข้ามมาฝั่งไทยฝากให้อยู่กับโยมที่บ้านดอนกอเพราะการเดินทางลำบากมาก แล้วท่านอาจารย์ทั้งสองกับเท่าห้อยก็ออกเดินทางไปเมืองแมดเมืองกาสี ส่วนตัวท่านเองนั้นรออยู่ที่บ้านดอนกอจนอาจารย์จะกลับมารับเมื่ออาจารย์วันกลับมารับเพื่อเดินทางกลับบ้านเดิมคือบ้านเชียงแหว ท่านอาจารย์ก็ได้เล่าให้ฟังว่า ท่านกับอาจารย์ภูคำตาและเท่าห้อยได้เดินทางไปยังเมืองแมดเมืองกาสีนั้น วันหนึ่งท่านเดินทางไปถึงภูเขาลูกหนึ่งชื่อภูผาท้อหน่อคำเขาลือกันว่าบนยอดเขานี้มีหน่อทองคำอยู่ผู้ใดขึ้นไปถึงยอดก็จะได้หน่อทองคำนั้นท่านได้พยายามขึ้นไปเพื่อที่จะพิสูจน์ให้เห็นกับตาแต่ปรากฏว่าขึ้นไปอย่างไรก็ไม่ถึงเพราะทางลำบากมากขึ้นไปได้แค่ครึ่งเดียวก็กลับลงมาเมื่อกลับลงมาแล้วเท่าห้อยได้พาเดินทางต่อไปยังเมืองแมดเมืองกาสีเมืองนี้มีชื่อเรียกอีกอย่างว่าเมืองสาวกอดชายกุม ผู้ชายที่เดินทางไปถึงเมืองนี้ท่านนำผ้าห่มติดตัวไปด้วย แล้วนำไปห่มคลุมให้ผู้หญิงที่ตนชอบหญิงคนนั้นก็จะกอดเป็นประเพณีของเมืองนี้ปฏิบัติต่อกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ เมื่อท่านเดินทางไปถึงก็ได้เที่ยวชมสถานที่ต่างๆจนถึงเดือนเมษายนพระอาจารย์ภูคำตาก็เกิดอาพาธขึ้นเป็นไข้ป่าหนักหมอพื้นบ้านไม่สามารถจะรักษาหายได้ในที่สุดท่านอาจารย์ภูคำตาก็มรณภาพในกลางป่านั้นเอง เมื่อมรณภาพแล้วก็ได้จัดการเผาตามประเพณีของชาวบ้านตามมีตามเกิดเสร็จแล้วพระอาจารย์วันก็เก็บอัฐิเดินทางกลับมาเพื่อที่จะนำอัฐิของพระอาจารย์ภูคำตากลับสู่บ้านเดิมคือบ้านเชียงแหว เมื่อเดินทางกลับมาถึงบ้านเชียงแหวแล้วก็มอบอัฐิให้แก่โยมบิดามารดาของพระอาจารย์ภูคำตาเพื่อจะได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลตามประเพณี หลังจากกลับมาอยู่ที่บ้านได้ระยะหนึ่งท่านก็ได้บรรพชาที่วัดทุ่งสว่างซึ่งมีพระอาจารย์วันเป็นพระอุปัชฌาย์อยู่ เมื่อบรรพชาเป็นสามเณรแล้วท่านก็ได้เรียนลูกคิดและเรียนหนังสือตัวธรรมลาว โดยมีพระอาจารย์วันเป็นผู้ให้ความรู้ จากนั้นท่านก็ได้เรียนวิธีเจริญสมถกรรมฐาน40กอง เมื่อท่านอาจารย์สาได้รับการอบรมให้อยู่ในกรรมฐานชั่วระยะเวลาหนึ่งแล้ว ท่านได้เดินทางไปเข้าปริวาสที่บ้านกีดอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี ซึ่งมีพระอาจารย์อ่อนศรีบ้านดอนเงิน เป็นพระอาจารย์ผู้ควบคุมการประพฤติและการปฏิบัติธรรมอย่างเข้มงวด ในการปฏิบัติธรรมครั้งนั้น มีทั้งพระภิกษุสามเณรฆราวาสรวม15 คน ท่านพระอาจารย์อ่อนศรีให้ยกเอาคำภาวนาสัมมาอรหังให้ภาวนาอยู่ตลอด7 วัน ในขณะที่ปฏิบัติธรรมนั้นฉันอาหารวันละ1 ครั้ง ตอนกลางวันปฏิบัติธรรมเป็นเวลา6 ชั่วโมง ตอนกลางคืนปฏิบัติธรรมอีก6 ชั่วโมง และให้นั่งภาวนาควบคุมจิตให้เป็นสมาธิอยู่ตลอดเวลา ในขณะที่ปฏิบัติอยู่นั้นท่านอาจารย์อ่อนศรีได้สอนธรรมโอสถรักษาคนเจ็บป่วยให้แก่ชาวบ้านผู้ยากจนไปด้วย เมื่อปฏิบัติธรรมตามคำสั่งสอนของท่านอาจารย์อ่อนศรีครบ7 วันแล้ว ท่านอาจารย์สาก็เดินทางกลับมาอยู่ที่วัดสมศรีสะอาด และได้พยายามปฏิบัติธรรมโดยเจริญสมถกรรมฐานตามสถานที่วิเวก อันได้แก่ตามป่าดงอยู่เป็นเวลา2 ปี ท่านจึงได้สึกออกไปช่วยบิดามารดาประกอบอาชีพทำนาต่อไป เพราะทางบ้านไม่มีคนช่วยทำงาน จนเมื่ออายุได้21 ปี ท่านก็ได้อุปสมบทที่วัดศรีมงคล บ้านปะโค ตำบลปะโค อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี ในวันขึ้น1 ค่ำเดือน 7 ปีจอ ตรงกับวันศุกร์เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2467 โดยมีพระครูพิทักษ์คณานุการ หลวงปู่จันทา เจ้าคณะอำเภอกุมภวาปี เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูอ่อนศรีวัดบ้านกงพานเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระวิชัยธรรมาจารย์ หรือหลวงปู่บุญตาวัดโพชัยเป็นพระอนุสาวนาจารย์ เมื่ออุปสมบทแล้วก็ได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดสมศรีสะอาดบ้านเชียงแหว ซึ่งมีพระอาจารย์สาเคนเป็นเจ้าอาวาสอยู่ พอใกล้เข้าพรรษาชาวบ้านหมากบ้าตำบลเชียงแหวได้มานิมนต์ท่านไปจำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านหมากบ้ากับพระอีกรูปหนึ่งซึ่งชื่อสาเหมือนกัน จำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านหมากบ้าเป็นเวลา1 พรรษา พระอาจารย์ที่อยู่ด้วยกันก็ได้ลาสิกขา ท่านจึงได้กลับมาอยู่ที่วัดสมศรีสะอาดเช่นเดิม จำพรรษาอยู่ที่วัดสมศรีสะอาดได้1 พรรษา พระอาจารย์สาเคนก็ได้ลาสิกขาอีก ท่านจึงต้องเป็นผู้ดูแลความเรียบร้อยและปกครองพระภิกษุสามเณรต่อ พอถึงเดือนกุมภาพันธ์ท่านได้ทราบข่าวว่าพระอาจารย์เสากันตะสีโล พระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในทางปฏิบัติรูปหนึ่งได้มาปฏิบัติธรรมอยู่ที่จังหวัดหนองคาย ท่านจึงได้เดินทางไปพบเพื่อมอบตัวเป็นศิษย์และขอเรียนการเจริญกรรมฐานเพิ่มเติม ท่านได้เดินทางไปกับพระอาจารย์เที่ยง ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์เสากันตะสีโลมาก่อน เมื่อไปถึงขณะนั้นพระอาจารย์เสาท่านกำลังเทศนาสั่งสอนธรรมแก่ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายหลวงปู่จึงมีโอกาสได้ฟังธรรมจากท่านพระอาจารย์เสาด้วย ท่านพระอาจารย์เสากันตสีโลได้แสดงธรรมว่าบุคคลที่เกิดมาก็เพราะกรรมตกแต่งมาให้เกิด เกิดมาแล้วจะต้องแก่และจะต้องตายไปเป็นธรรมดาคนเราทุกคนก่อนจะตายนี้สิเราจะต้องปฏิบัติธรรมที่จะไม่ตายและไม่เกิดธรรมนั้นจะต้องศึกษาในศีลสมาธิปัญญาทั้งสามนี้เป็นปัจจัยในข้อปฏิบัติศีลนั้นให้รักษาทางกายกับทางวาจาให้มีสติควบคุมได้สมาธิจึงจะมั่นคง ปัญญาความรู้แจ้งในกองสังขาร คือรูปกับนามเป็นของไม่เที่ยงเพ่งพิจารณาให้เห็นว่ารูปมันจะแตกนามมันจะดับให้เพ่งพิจารณาต่อไปอีกว่าเมื่อรูปนามดับไปก็ไม่มีอะไรเหลือเมื่อพิจารณารูปนามให้เห็นเป็นเช่นนี้ก็ย่อมจะเห็นความจริงว่ารูปนามนั้นมีแต่ความลำบากเพราะเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดซ้ำซ้ำซากซากไม่รู้จักจบสิ้นจึงเกิดนิพพิทาความหน่ายแก่ความเกิดและความตายจิตก็ไม่คิดอยากไปเกิดเป็นรูปพรหมและอรูปพรหมจิตให้เพ่งอยู่ในสังขารญาณให้เห็นมีแต่เกิดกับดับเท่านั้นจิตก็หายกลัวจิตเพ่งไปอีกว่าสังขารุเบกขาเพ่งอยู่เฉยๆเห็นว่าสังขารที่เป็นรูปนามมีแต่เกิดกับดับเท่านั้นเป็นการดี พอท่านอาจารย์เสาสอนมาถึงตอนนี้ท่านก็บอกลูกศิษย์ว่าพอเท่านี้ก่อนวันหลังจะอธิบายให้ฟังอีก และท่านก็เรียกหลวงปู่สาเข้าไปหาสอบถามความเป็นมาพอสมควรแล้วท่านก็สั่งให้หลวงปู่สาเข้าไปเจริญสมถกรรมฐานในป่าช้าตามลำพังรูปเดียวทันทีนั้นเองหลวงปู่สาก็ถึงกับงงงวยแต่ไม่อาจจะขัดคำสั่งของพระอาจารย์เสาได้ จึงกราบลาท่านอาจารย์เสาแบกกลดสะพายย่ามเดินเข้าไปในป่าช้านั่งเจริญสมถกรรมฐานอยู่เดียวดาย ทั้งนี้หลวงปู่สาท่านเล่าว่า อาตมากลัวผีแทบจะขาดใจเพราะเมื่อครั้งอยู่กับท่านอาจารย์วันนั้นเวลาปฏิบัติพิจารณาอสุภะก็ทำกันเป็นหมู่คณะ นี่ท่านเล่นสั่งให้เราไปนั่งเจริญกรรมฐานอยู่ในป่าช้าตามลำพังจิตมันก็ไม่สงบมันกลัวไปสารพัด ดีแต่ท่านอาจารย์ท่านคุมอยู่ท่านรู้วาระจิตของอาตมาทุกระยะต่อมาจึงพอสงบได้และพยายามไม่ให้เกิดความฟุ้งซ่านจนในที่สุดอาตมาก็ผ่านคืนนั้นมาได้จนรุ่งเช้า ต่อมาเมื่อท่านอาจารย์เสาได้อบรมจิตหลวงปู่สาให้เข้มแข็งในสมาธิพอคุ้มตัวได้แล้วท่านก็มอบให้พระอาจารย์เที่ยงเป็นผู้อบรมสั่งสอนแทน ครั้นพระอาจารย์เที่ยงได้รับมอบหมายเป็นพระพี่เลี้ยงเช่นนั้นท่านก็ได้พาหลวงปู่สาไปปฏิบัติธรรมฝึกกรรมฐานอยู่ที่วัดบ้านดอนกออำเภอศรีเชียงใหม่ต่อไป จากการที่ได้ฝึกปฏิบัติธรรมกรรมฐานอย่างหนักโดยพระอาจารย์เที่ยงมักจะให้หลวงปู่ออกไปปฏิบัติในที่วิเวกตามป่าดงพงชัดตลอดเวลาถึง6 เดือนในครั้งนี้ทำให้จิตใจของหลวงปู่มีกำลังกล้าแข็งขึ้นอีกมากขนาดสามารถเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าได้โดยไม่ผิดพลาดหรือจะเรียกว่าอตีตังสยานและทั้งยังสามารถนั่งสมาธิต่อเนื่องได้ถึง3 วัน 3 คืนโดยไม่เปลี่ยนอิริยาบถเลย ทั้งนี้ท่านว่าดูเหมือนประเดี๋ยวเดียวเท่านั้นแต่ทั้งพระทั้งชาวบ้านเขาบอกว่าอาตมาไม่ได้ฉันน้ำฉันข้าวมา3 วัน 3 คืนแล้ว ต่อมาได้กราบลาท่านพระอาจารย์เที่ยงกลับมาจำพรรษาอยู่ที่บ้านเดิมคือวัดสมศรีสะอาด ก็พอดีเพื่อนพระภิกษุที่บวชด้วยกันแต่ท่านไปเรียนปริยัติธรรมที่กรุงเทพแวะมาเยี่ยมและชักชวนให้หลวงปู่เข้าไปเรียนหาความรู้ต่อในสำนักเรียนที่ตัวจังหวัด หลวงปู่จึงไปเรียนอยู่ที่สำนักวัดมัชฌิมาวาสจังหวัดอุดรธานีครั้นจำพรรษาอยู่ที่วัดมัชฌิมาวาสได้1 พรรษาท่านก็ได้เดินทางเข้ามาศึกษาพระปริยัติธรรมที่กรุงเทพมหานครโดยการชักนำของพระมหาบุญมีเศรษฐศิลาซึ่งเป็นเพื่อนกันมาก่อนและมาพำนักอยู่ที่วัดราชนัดดารามวรวิหารคณะ5แขวงบวรนิเวศเขตพระนคร ครั้นเมื่อหลวงปู่สามาจำพรรษาอยู่ที่วัดราชนัดดาวรมหาวิหารได้1 พรรษา พระมหาบุญมีก็ได้สึกออกไปอีกรูปหนึ่งแต่ก่อนจะสึกนั้นพระมหาบุญมีได้ให้คาถาบทหนึ่งมีความว่า จักขุยันตาชิวหายันตังโลกังวิชอิติอรหังอหุปัตตลิกเขโสติยานังทิพจักขุวิโสทายิพระคาถาบทนี้ใช้บริกรรมให้เห็นนิมิตมีอุคหานิมิตและปฏิภาคนิมิตเกิดขึ้นก่อนแล้วจึงบำเพ็ญธรรมต่อไปถ้าธรรมเกิดขึ้นแล้วจะมีความสว่างสามารถมองเห็นเหตุการณ์ข้างหน้าและอดีตได้ดีสามารถทำนายได้แม่นยำอีกด้วย ในช่วงเวลาที่อยู่ในพรรษาของทุกปีหลวงปู่สาได้เข้าบำเพ็ญเพียรกรรมฐานอย่างเคร่งครัด โดยวันแรกที่เข้าบำเพ็ญเพียรได้ปฏิบัติภาวนาพระคาถาของครูบาศรีวิชัยพระนักบุญแห่งล้านนาไทยขนาดที่ร่ำลือกันว่าท่านเดินตากฝนก็ไม่เปียก หลวงปู่สาท่องภาวนาตามอักขระตั้งแต่กอไก่ไปถึงหอนกฮูกเวลาเรียนเข้ากรรมฐานมีกำหนด49วันท่านท่องพระคาถาวันละ3 ครั้งห้ามไม่ให้พูดกับใครทั้ง49วันฉันอาหารวันละครั้งเดียวหลวงปู่ได้พยายามบำเพ็ญเพียรอยู่เป็นเวลา40ปีระยะหลังจึงได้ลดวันที่เข้ากรรมฐานมาเป็น 15-20 วันตลอดปีไม่เคยขาดจนมรณภาพในขณะที่หลวงปู่สาปฏิบัติธรรมของครูบาศรีวิชัยนั้นได้มีพระอาจารย์รูปหนึ่งเดินทางมาจากจังหวัดอุดรธานีมาพักอยู่กับท่านชั่วคราวได้เล่าให้ฟังว่า ท่านเคยไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่นครเวียงจันทร์ได้ไปเรียนพระคาถาของสำเร็จลุนแห่งเมืองนครจำปาสักมา อันสำเร็จลุนท่านนี้มีข่าวเล่าลือมาช้านานแล้วว่าวันดีคืนดีท่านก็เดินข้ามแม่น้ำโขงตรงแก่งสะพืออันเชี่ยวกรากที่แม้แต่เรือยนต์ก็ไม่กล้าแล่นผ่านเข้าไปในฤดูน้ำหลากแต่สำเร็จลุนท่านเดินเล่นบนน้ำโขงเหมือนเดินบนบกฉะนั้น ต่อมาพระอาจารย์รูปนั้นท่านก็ได้นำพระคาถาบทนั้นมามอบให้กับหลวงปู่สา ในพรรษาต่อมาท่านก็ได้ปฏิบัติบำเพ็ญเพียรตามพระคาถาของครูบาศรีวิชัยและสำเร็จลุนควบคู่กันไป จะกล่าวถึงวิทยาฐานะของหลวงปู่สาแล้วก็พอจะเรียงลำดับได้ดังต่อไปนี้พ.ศ. 2468 สอบได้นักธรรมชั้นตรีจากสำนักเรียนคณะจังหวัดอุดรธานีพ.ศ. 2479 สอบได้นักธรรมชั้นโทจากสำนักเรียนวัดเทพธิดารามกรุงเทพ ปีพ.ศ. 2469 เป็นเจ้าอาวาสวัดสมศรีสะอาดบ้านเชียงแหวตำบลเชียงแหวอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีปีพ.ศ. 2496 เป็นเจ้าคณะ5วัดราชนัดดารามวรวิหารแขวงบวรนิเวศเขตพระนครเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชนัดดารามและเป็นกรรมการบูรณะโลหะปราสาทซึ่งตั้งอยู่ภายในบริเวณวัดราชนัดดารามวรวิหาร ในผลงานด้านการพัฒนา นอกจากงานทางด้านสาธารณูปการและงานทางด้านการศึกษาหลวงปู่สาท่านยังได้ส่งเสริมพระภิกษุในด้านการศึกษาอีกด้วยทั้งยังได้บริจาคทุนทรัพย์ตั้งเป็นกองทุนเพื่อการศึกษาแก่พระภิกษุสามเณรณวัดสมศรีสะอาดอันเป็นวัดบ้านเกิดของท่านและที่วัดอื่นๆอีกหลายแห่งเช่นวัดเกียรติไพบูลย์อันหนึ่งที่วัดสมศรีสะอาดและวัดเกียรติไพบูลย์นี้หลวงปู่สาท่านจะพาคณะศรัทธาญาติโยมจากกรุงเทพเดินทางไปทำบุญทอดกฐินทอดพระป่าอยู่เสมอ ซึ่งแสดงถึงคุณธรรมภายในใจของท่านถึงแม้ว่าตัวท่านจะมาพำนักอยู่วัดในเมืองหลวงแต่ท่านก็หาได้ลืมวัดบ้านเกิดไม่ท่านยังพยายามกลับไปเพื่อหาโอกาสก่อสร้างและซ่อมแซมบูรณะถาวรวัตถุภายในวัดอยู่เป็นประจำโดยไม่มีการทอดทิ้ง อาศัยคุณงามความดีของท่านที่ได้สร้างบำเพ็ญไว้ อันเป็นประโยชน์ทั้งแก่พุทธจักรและอาณาจักรท่านจึงได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูปลัดซึ่งเป็นฐานานุกรมของพระเทพวิสุทธาจารย์เจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีเมื่อปีพ.ศ. 2500 ครั้นปีพ.ศ. 2506 ท่านก็ได้รับเลื่อนสมณศักดิ์เป็นที่พระครูพิทักษ์วิหารกิจ หลวงปู่สาท่านมีโรคประจำตัวอยู่อย่างหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นกับท่านมานานแล้วคือโรคดวงตาเป็นต้อกระจกได้รับการผ่านำต้อกระจกนั้นออกตั้งแต่ปี 2522 เมื่อผ่าตัดแล้วอาการก็ทุเลาลงแต่ไม่หายเป็นปกติต่อมาอาการปวดตาและแสบก็เกิดขึ้นอีกท่านก็ไปตรวจและรับการรักษาจากหมอเป็นประจำเรื่อยมาจนมาถึงปี 2525 ท่านก็เกิดอาการปวดท้องขึ้นอย่างหนักลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดได้นำท่านเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสงฆ์แต่อาการไม่ดีขึ้นจึงย้ายไปที่โรงพยาบาลศิริราชโดยมีคุณสะอางอิ่มแดเป็นผู้ให้ความอุปถัมภ์ในการติดต่อและออกค่าใช้จ่ายต่างๆเมื่อย้ายไปถึงโรงพยาบาลหมอก็ได้ตรวจเช็คและได้แจ้งให้ทราบว่าท่านเป็นโรคนิ่วในท่อทางเดินปัสสาวะก้อนนิ่วอุดตันในท่อปัสสาวะจนเกิดอาการปวดท้องอย่างแรง เมื่อได้รับการรักษาจากหมอแล้วอาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆจนเมื่อหายเป็นปกติแล้วก็กลับวัดพอถึงเดือนพฤศจิกายนท่านก็ได้นำศิษย์ไปทอดกฐินสามัคคีที่วัดสมศรีสะอาดแม้ว่าจะได้รับการทัดทานจากลูกศิษย์ว่าท่านยังไม่หายเป็นปกติดีไม่ควรร่วมเดินทางไปควรจะพักผ่อนให้ลูกศิษย์จัดการแทนแต่ท่านก็ไม่ยอม โดยหลวงปู่ให้เหตุผลว่าเพื่อให้ญาติโยมลูกศิษย์ที่มีศรัทธาได้อบอุ่นและสบายใจที่เห็นท่านร่วมเดินทางไปด้วย โดยปกติแล้วเมื่อถึงเดือนพฤศจิกายนซึ่งเป็นหน้ากฐินท่านจะนำโยมไปทอดกฐินและพาไปชมสถานที่สำคัญต่างๆของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเกือบทุกจังหวัดเป็นประจำเสมอมาทุกปี เมื่อกลับจากการทอดกฐินมาอยู่วัดได้ไม่นานท่านเกิดอาการปวดท้องขึ้นอีก จึงไปตรวจที่โรงพยาบาลธนบุรีหมอแนะนำให้ไปที่โรงพยาบาลศิริราชอย่างเดิมท่านพักรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชจนถึงเดือนมกราคมปีพ.ศ. 2526 อาการจึงทุเลาลง เมื่ออาการดีขึ้นแล้วท่านก็กลับมาพักอยู่ที่วัด แต่อยู่ได้ไม่นานอาการอย่างเดิมก็เกิดขึ้นอีกลูกศิษย์จึงได้นำท่านเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลมิตรภาพได้ประมาณ1 เดือนอาการอาพาธของท่านก็ไม่ดีขึ้น จึงได้ย้ายไปรักษาตัวที่ศิริราชตามเดิมแต่อาการก็มีแต่ทรงกับทรุดพักรักษาอยู่ในโรงพยาบาลศิริราชเป็นเวลานานจนถึงวันที่ 4 เมษายน 2526 อาการอาพาธของท่านเกิดกำเริบหนักขึ้น แม้ว่าหมอจะช่วยอย่างสุดความสามารถอาการของท่านก็ไม่ดีขึ้นโดยที่ไม่มีใครคาดคิดว่าวาระสุดท้ายแห่งชีวิตของท่านจะมาถึงคือท่านได้มรณภาพลงด้วยอาการอันสงบในคืนวันนั้นเองเมื่อเวลาเที่ยงคืน50 นาทีซึ่งเป็นวันที่ 5 เมษายน 2526 ด้วยโรคที่หมอไม่อยากบอกให้ทราบแต่แรกคือมะเร็งในเม็ดเลือดสิริรวมอายุได้ 80 ปี 10 เดือน 1 วัน เรื่องความมหัศจรรย์ทางจิตมีอยู่เรื่องหนึ่งที่เกี่ยวแก่ความมหัศจรรย์ทางจิตของท่าน ผู้เป็นเจ้าของเรื่องได้เล่าว่าอยู่มาวันหนึ่งเป็นเวลาตกบ่ายโขแล้ว มีผู้ว่าจ้างรถโดยสารจากต่างจังหวัดคันหนึ่งบรรทุกคนป่วยที่ใกล้จะสิ้นอยู่แล้วมาจอดเทียบหน้าประตูวัดราชนัดดารามวรวิหาร และพี่น้องพวกพ้องได้ช่วยกันหามผู้ป่วยนั้นขึ้นมาวางไว้บนกุฏิของหลวงปู่สาพลางกราบกรานร้องห่มร้องไห้ขอให้หลวงปู่ได้ช่วยชีวิตคนป่วยด้วย หลวงปู่ท่านลุกออกมาจากห้องแล้วยืนพิจารณาดูผู้ใกล้จะตายอยู่รอมร่อแล้วก็ไม่ได้ปริปากพูดว่ากระไรแต่ท่านเดินกลับเข้าไปภายในกุฏิพลางจุดธูปเทียนทำน้ำพระพุทธมนต์ในฉับพลันครั้นเสร็จจากพิธีที่ท่านนั่งปลุกเสกน้ำพระพุทธมนต์ซึ่งกินเวลาประมาณ20 นาทีแล้ว หลวงปู่สาก็เดินอุ้มขันน้ำพระพุทธมนต์พลางถือกำหญ้าคาเตรียมประพรมแต่ท่านยั้งไว้หาได้ประพรมในทันทีทว่าท่านกลับถามบรรดาญาติพี่น้องของคนป่วยที่นอนหายใจรวยรินว่า ถ้าหมอนี่หายแล้วจะช่วยกันสร้างพระพุทธรูปปางอุ้มบาทเท่าตัวคนป่วยไปถวายวัดใดวัดหนึ่งได้หรือไม่ บรรดาญาติพี่น้องของคนป่วยได้ยินหลวงปู่ถามเช่นนั้นก็พากันรับรองแข็งขันว่า ถ้าคนป่วยหายแล้วจะจัดการสร้างพระพุทธรูปปางอุ้มบาทไปถวายวัดข้างบ้านทันที หลวงปู่สาฟังดังนั้นท่านก็เอากำหญ้าคาจุ่มลงในขันพระพุทธมนต์แล้วประพรมคนป่วยตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นไปยังศีรษะแล้วย้อนกลับลงมาจากศีรษะไปยังปลายเท้าเพียง3 ครั้งเท่านั้นคนป่วยซึ่งไม่ได้มีสติมาหลายวันก็ลืมตาเอ่ยปากขอน้ำดื่มได้ ครั้นคนป่วยได้พักที่กุฏิหลวงปู่อยู่ 2-3 วันพอมีกำลังแล้วบรรดาญาติพี่น้องก็พากันรับกลับไปบ้าน แต่หลวงปู่ท่านได้บอกกับลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดภายหลังว่าหมอนั่นอยู่ได้ไม่เกินปี เรื่องก็สมจริงดังท่านกล่าวเพราะเกือบจะครบปีผู้ที่หายป่วยจากโรคภัยดีแล้วต่อมาอีก6 เดือนก็ถึงแก่กรรมทั้งนี้เพราะบรรดาญาติพี่น้องต่างเพิกเฉยไม่ได้สร้างพระพุทธรูปดังที่ได้รับปากไว้กับท่านนั่นเอง